สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Great Biker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ Great Biker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการเราอย่างเป็นทางการครับผม
แล้วก็สำหรับทางค่าย GPX เองนะครับนอกเหนือจากที่ได้สร้างปรากฏการณ์ไปกับ
ครับ
GPX Drone รถพรีเมียมสกูตเตอร์นะฮะคันแรกของทางค่ายแล้วก็สร้างยอดขายได้อย่างถล่มทลายไปแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ส่งท้ายปีเนี่ยทาง GPX ยังมีอีก 2 รุ่นที่น่าสนใจนะฮะซึ่งเราจะมา
ครับผม
พูดคุยให้เพื่อนๆฟังใน talk ครั้งนี้นะฮะอย่างคันแรกก็คือ
ครับผม
GPX Legend 150 Fi นะครับแน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์ของ GPX FI จากแบรนด์
ใช่
Delphi ประเทศอเมริกานะครับ
ครับผม
ในพิกัด 150cc 1 สูบ 4 จังหวะ ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับผ่านมาตรฐานยูโร 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
ครับผม
สำหรับรถคันนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของงานดีไซน์ภายนอกเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่ายังคงมาในเอกลักษณ์ของตระกูล
ครับ ครับ
Legend จากทางค่ายนะฮะ
คลาสสิก เป็นคลาสสิกเรโทร
ไฟหน้ากลมนะฮะ
ครับผม
เป็นเบาะนั่งตอนเดียวถังน้ำมันทรงแบบกระชับนะครับ
แล้วก็เรื่องของโช้คอัพหน้าที่เป็น upside down นะครับผม
Upside Down นะครับแล้วก็พร้อมกับโช้คอัพหลังคู่นะฮะจากแบรนด์ YSS แบบโช้คแก๊สนะฮะกระบอก 2 ชั้น
นี่เป็นโช้คแก๊สนะ
แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของสายสปอร์ต ซึ่งคันที่ว่านี้ก็คือ New Demon GR 200R เวอร์ชัน
ครับ
Da Corsa นั่นเองนะฮะ
อันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งคันนี้นะฮะความพิเศษแน่นอนแหละก็คือในเรื่องของสีสันนะครับ
จ้ะ
ในเวอร์ชันของ Da Corsa เนี่ยจะมาด้วยกันอยู่ 2 สีนะฮะ
ครับผม
เป็นสี Rosso Red นะฮะ
ครับผม
เฉดสีแดงสดตัดกับดำแล้วก็สี Carbon Black นะฮะ
อือฮึ
จะเป็นเฉดสีดำตัดกับสีทองนะฮะ
คือสองสีนี้สวยมากนะ ตัวจริงสวยมาก
ใช่ครับก็คือให้อารมณ์คนละแบบนะฮะสีแดงก็ร้อนแรงสีดำก็ดุดันนะฮะ
ใช่ ใช่ครับผม โอเคครับ กลับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับ
ครับ
การย่อขนาดรถมอเตอร์ไซค์จากค่ายตัวเองลงให้มันอยู่ในคลาสที่เล็กลงนะ กับค่าย Triumph ครับผม
คือ Triumph เนี่ยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยพวกเขาได้ทำการเปิดตัว Trident นะฮะ
660
60 Trident
ครับ
ด้วยราคา shock price นะฮะถือว่าเป็นราคาที่
<laughs>
shock price
ช็อกจริง
มีกระแสตอบรับ
ๆ
ในภาพรวมนะฮะทั้งตลาดสากล
ครับ
global model แล้วก็ตลาดในประเทศไทยเราเนี่ยดีมากๆเมื่อก่อนเนี่ยคนจะซื้อ
ครับ
Triumph เนี่ย
ครับ
เอาก็ต้องมีเงินเนาะก็ประมาณ
ในระดับหนึ่ง
400,000 บวกลบเลิกขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่า พอตัวของTrident เนี่ย
Trident
เปิดตัวออกมาแล้วเนี่ย ทำราคาที่ 300,000 นิดๆเนี่ย
309,000
ก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ จับต้องกันได้ง่าย ราคาไปชนกับรถคลาส
จริง
650cc จากทางค่ายญี่ปุ่น แต่ด้วยความที่มันเป็นรถยุโรปเนี่ย
ครับ
มันก็พูดตามตรงคือมันก็มีความขลังอะไรบางอย่างนะฮะที่ทำให้แบบเหล่า
ครับ
biker ยังคงแบบถวิลหาตรงนี้อยู่
ใช่
ฟีเจอร์ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสิ่งที่ให้มาแต่ละอย่าง
ใช่ จัดหนักจัดเต็มมากอืม
นะฮะ ก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยไปได้ดีนะฮะ
ครับผม
ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเรื่องราวของ Trident แต่ว่าที่เราจะมาพูดคุยกันในครั้งนี้เนี่ย
อืม ไม่ใช่ไทเดนนะ
มันจะ ไม่ใช่ Trident
ไม่ใช่
มันจะเล็กกว่านั้นอีกนะฮะ
ใช่อืม
กับรถ Triumph ในคลาสเริ่มต้นนะครับที่ประมาณ
ครับผม
300 ถึง 350 cc เนี่ยแหละ
ครับ
ตรงนี้เองนะฮะทาง Triumph เนี่ยได้ออกมาประกาศชัดเจนคือตรงนี้มันไม่ใช่ข่าวลือแล้วนะฮะทางค่ายได้ออกมาประกาศแล้วว่าพวกเขาเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ได้ร่วมมือกับทางค่ายบาจาร์
ครับ บาจาร์ดอีกละบาจาร์ดอีกละ
บาจาร์เนี่ยคุ้นๆใช่ไหมคือบาจาร์ขายบ้านเราแล้วตอนนี้นะฮะ
ขายแล้วขายแล้ว
ขายในนามของ
Room
วารูม
Room เอออืม
รูมนะฮะที่เป็นพันธมิตรกับทาง KTM
อืม
แล้วก็ Husqvarna เนี่ยที่มีอยู่
ใช่
3 แบรนด์ที่ขายในบ้านเรา
ครับ
แต่โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับ KTM โดยตรงนะฮะจะเหมือนเป็น
ไม่เกี่ยว
side project หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่บาจาร์เนี่ยจะรับหน้าที่ในการผลิตตัวรถให้กับทาง
อืม อืม
Triumph
ครับ
ในคลาส 250 ถึง 700 cc จริงๆก็เป็น range ที่กว้างอยู่นะฮะแต่เราจะไปโฟกัสที่ในกลุ่มเริ่มต้นกันก่อนนะฮะ
นี่ ใช่ อืม
ซึ่งจุดประสงค์ของโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ย
ครับ
ก็เพื่อที่จะสร้างกลุ่มผลิตภัณฑ์นะฮะทางเลือกใหม่ๆในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายแน่นอนละแล้วก็สามารถเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้กว้างมากขึ้น
อืม นั่ง ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่ใช้รถในคลาสประมาณเนี้ยกระจายตัวอยู่ทั่วโลกมาก
หรือตัดภาพที่อินเดียก่อนก็ได้
อ่ะ
อินเดียนะฮะ
อืม
ในช่วงปีนี้แค่ปีเดียว 2020 เนี่ย
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ทรงคลาสสิกเนี่ยแหละในคลาส
อืม
350 เนี่ย
อ่ะ
โดดเด่นนะฮะออกมาด้วยกันถึง
อืม
2 รุ่น
อ่า
อย่าง Honda CB 350 Highness เนี่ยที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ล่าสุดนะฮะกับ
อ่าใช่
Royal Enfield Meteor 350
อ่า อันนี้ผมก็ไปขี่มาแล้วนะ
เป็นไงบ้าง
เพลินมากนะเมเดโอนะครับดีมากเลยฮะ
นะฮะซึ่งเห็นได้ว่า รถคลาสนี้เนี่ยมีความต้องการในตลาดอย่างสูง
อืม โอ้สูงมาก
แล้ว Triumph เองเนี่ยที่จะต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อรถคลาสสิกค่ายหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่
เขาจะไม่มองตลาดนี้ได้หรอ
เออก็จริงนะ
อ่า
คือจริงๆผมว่าเขามองมานานแล้วนะเขาน่าจะมองมาตั้งแต่เห็นญี่ปุ่นทำละ
อืม อืม
Honda Yamaha Kawa ก็จะเริ่มมีแบบรถคลาสเล็กๆที่แบบเป็นแบบทรงสปอร์ตคลาสสิกอะไรเงี้ยเยอะๆหน่อย
ใช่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  อืม
แล้วทาง Triumph เองซึ่งก็เห็นแล้วว่า Royal Enfield ที่เมื่อก่อนก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในอังกฤษเองด้วยกันเหมือน
อืม
มาทำตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในคลาสที่แบบเล็กลงเนี่ย
อ่า
มันได้ผลตอบรับที่ดีขึ้นเขาก็คงจะมองจากตรงนี้แหละ
อ่า ใช่ครับ
อืมอืม
ตรงนี้เองนะฮะทำให้มันเป็นที่มาว่าความเป็นไปได้นะฮะของรถจากทาง Triumph เนี่ยที่จะออกมาในเฟสแรกเนี่ยนะฮะ
ครับผม
น่าจะมาในตระกูล Bonneville นั่นแหละ
อ่า
แต่จะเป็น Bonneville ในคลาสประมาณ 300 ถึง 350 cc นะฮะ
ครับผม
ความจริงแล้วเครื่องยนต์ตรงนี้เนี่ย
อืม
มันอาจจะไปเป็นรถแนวอื่นจากทาง Triumph คือ Triumph ไม่ได้มีแต่รถคลาสสิกอย่างเดียวนะเขาก็มี
ใช่เขามีมอเตอร์สปอร์ตก็มีอ่า
แบบเป็น sport fairing ก็มีนะจะเป็น
อ่ามี
touring เขาก็ทำ
ใช่
Scrambler เขาก็ทำคือมันมีหลากหลายแต่ว่าพระเอกของเขาอ่ะคือรถคลาสสิก naked
ใช่ อืม เรีย กว่าเป็นภาพจำของค่ายดีว่ะ
เป็น signature
นะเออ signature ของค่ายคือต้องคลาสสิกเท่านั้นสำหรับ Triumph
ต้องมีคลาสสิกมาอยู่ด้วยแน่ๆแหละ
อืม
มีการคาดการณ์ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าแล้วมันมาในคลาสนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์แบบไหนจะยังคงเป็น2สูบอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม อ่าอ่า
มีการวิเคราะห์นะฮะจาก
ครับ
ทางสื่อต่างประเทศเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่ามันจะมาเป็นเครื่องยนต์แบบ1สูบ
อ่า
1สูบนะฮะ
ครับ
แล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศด้วย
อืมอันนี้คือเข้าแก๊ปคลาสสิกเลยนะ
มันเป็นความคลาสสิกจริงๆนะฮะคือม่อนทำไม่ต้องมีละไม่ต้องมา2สูบอะไรละรถคลาสนี้เอาไปสูบเดียวพอ
ใช่อืม อืม สลม อืมเน้นหล่อ
เน้นหล่อเน้นหล่อแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยถ้า2 สูบราคาก็อาจจะโดดขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่ารถอย่างCB 350ของ Honda หรือว่า Meteor 350ของ
ครับ
Royal Enfield เนี่ยก็เป็นสูบเดียวทั้งนั้นแหละก็มาในสูตรนี้ด้วยกันทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่ที่ว่าเรื่องของดีไซน์แล้วแหละว่าทาง Triumph เนี่ย
อืม
จะทำออกมาได้โดนใจขนาดไหนสเปคเครื่องยนต์เนี่ยผมยังไม่ทราบจริงๆว่าจะเป็นเครื่องจากทาง
อืม อืม
Triumph
หรือบาจาร์ด
หรือว่าเป็นเครื่องจากทาง Bajaj รุ่นใดรุ่นหนึ่งที่เอามาใส่ลงไปในแบรนด์ของ
อืม
Triumph เนี่ยอันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเชื่อเถอะว่ายังไงมันก็ต้องเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานคุณภาพแล้วแหละตีตราออกมาในแบรนด์
ใช่เพราะ
Triumph แล้ว
ไทอัมนี่เขาไม่ได้แบบขี้หมูขี้หมาปล่อยปิดตาข้างหนึ่งปล่อยผ่านอย่างนี้นะไม่น่าใช่ครับผม
ไม่ใช่งั้นแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องของดีไซน์ภายนอกเนี่ย Triumph จะย่อสเกลนะของตัวยอดนิยมอย่าง
อืม อืม
Bonneville T100 หรือว่า T120 ก็ตามที่มันหน้าตาคล้ายๆกันเนี่ย
อ่า ครับ
ลงมาในคลาสนี้ให้ได้โดยที่ไม่เสียเอกลักษณ์ไปมากเนี่ย
อืม
ผมว่ายังไงก็ได้รับ feedback ที่ดี
อ่า
นะฮะตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ราคาเนี่ยเป็นไปได้นะครับ
ครับ ครับ
ว่า ในอินเดียเนี่ย
อ่าเอาเราตีตลาดอินเดียก่อนนะตีขุมก่อนนะอ่า
เอาอินเดียกันนะ ผมบอกว่าในอินเดียเนี่ย
อืม
อาจจะไม่เกินแสนบาท เป็นไปได้
โหผมว่าไม่ถึง80,000ด้วยซ้ำนะ
คืออย่างตัว Royal Enfield เนี่ยที่เป็นแบรนด์อังกฤษเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ทำในอินเดียนั่นแหละ
เออ ครับ ครับ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าบาท
ใช่
แต่ว่า Triumph เนี่ยอาจจะแพงกว่าสักหน่อยหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
อาจจะตีไปสัก 80,000 กลางหรือ 90,000 ต้นอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาขายในประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
ผมก็มองว่ายังไงมันก็ต้องแพงกว่า
ทะลุแสน
โอ้เกิน <laughs> ยังไงก็เกิน
<laughs> เกินอืม
ก็เป็นแสนกลางแต่ว่าอย่าลืมว่ารถของ Triumph ไม่เคยมีราคานี้ในบ้านเรามาก่อน
ใช่
ต่อให้มันจะ150,000จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าดีไซน์มันโดนนะฮะ
อืม อ่า
เรื่องของงานประกอบวัสดุอะไรเนี่ย
อืม
ได้นะ
อืม
ผมว่ามันก็จะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ
อืม
สำหรับรถแนวคลาสสิกแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ต้องการความแรงความอะไรมากแต่ก็ให้มีพละกำลังที่โอเคแหละพอสั่งได้นะ
ครับ ใช่ อืม คือแรงม้าอาจจะไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่ว่า torque หนาๆหน่อย
torque อ่ะเออ ใช่ torque หนาหน่อยครับผม
ดุๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ทางTriumph เองก็น่าจะต้องมาทรงนี้แหละ
อืม
เจาะกลุ่มนี้แหละนะฮะที่เน้นพวกแรงต้นจัดๆคลาสสิกเอาไป
ใช่ใช่ อืม
custom ต่อได้ไม่ยากแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าราคาแสนกลางๆจริงๆหรือเหลื่อมอีกหน่อยก็ได้160,000สมมติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีความเป็น
อืม
Triumph อยู่เนี่ยผมว่ายังไงก็ขายได้
อืม
นะฮะอยู่ที่ว่าจะนำเข้ามาบ้านเราเมื่อไหร่เพราะว่า หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันจะมีโอกาสประกอบไทยหรือเปล่า
อืม
ผมมองว่ามันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันตั้งต้นมาเป็นความร่วมมือกับบาจาร์แบบนี้ไปแล้ว
ยากยาก ครับ
แล้วก็บาจาร์เองเนี่ยก็ไม่ได้มีโรงงานประกอบในไทยโดยตรงณปัจจุบันนี้นะฮะยังไม่มีนะครับ
อืม ครับ ครับ
ต่างจาก Triumph ในคลาสอื่นๆที่ประกอบไทยซึ่งมันจะเป็นตัวตั้งแต่ไซส์กลางจนถึงไซส์ใหญ่
อืม อืม
นะฮะซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันอยู่อันนั้นเนี่ยยังต้องน่าจะต้องใช้ลายของทางบาจาร์นี่แหละในการช่วยประกอบขึ้นมาแล้วก็ทาง
อืม
Triumph เป็นฝ่ายควบคุมแล้วก็ออกแบบตัวรถอะไรประมาณทรงอย่างนี้นะฮะ
ครับ งั้นเป็นว่า line up ในตัวคลาสเล็กในไทยเนี่ยอาจจะขึ้นได้ยากหน่อย
ค่อนข้างจะยากหน่อยนะฮะมองเป็นการนำเข้ามาดีกว่าแต่ว่าราคาก็น่าจะเร้าใจอยู่ดีครับ
ค่อนข้างจะยากนะฮะ อืม ครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผม GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนในการเป็นทางการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไว้แล้วลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge